สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เนยจะพาทุกคนไปเที่ยว Safari World ที่เมืองกาญกันค่ะว่าเสียเงินค่าเข้าเท่าไหร่เป็นการไปเที่ยว
มัน
Safari World ครั้งแรกของเนยเลยค่ะก่อนอื่นแนะนำให้ทุกคนนะคะ กินข้าวไปก่อนนี่ก็คือทางผ่านเนยนะคะเนยก็แวะกินข้าวแกงค่ะแล้วก็ไปเจอน้ำปั่นร้านนี้คือถูกมากทุกคนแล้วก็คือให้เยอะมากเสร็จแล้วพอมาถึง
อันนี้นะ
Safari World นะคะก็คือมาซื้อบัตรได้เลยราคาคนไทยก็คือสองร้อยบาทแต่ว่าต่างชาติก็คือห้าร้อยห้าสิบนะจ๊ะก็คือต่างชาติคือแพงมากทุกคนด่านแรกที่จะเจอนะคะก็คือฝูงน้องกวางค่ะทุกคนเนยเพิ่งเห็นฟันกวางก็ตอนนี้แหละนี่ฟันแบบน่ารักมากเลยแถวนองน้อยๆนึงแม้เราสามารถนั่งรถบัสเข้ามาก็ได้นะคะหรือว่าเอารถตัวเองเข้ามาก็ได้สำหรับใครที่อยากเอารถเข้ามาเองแบบเนยนะคะก็คือเขาจะไม่รับผิดชอบค่าเสียหายนะดูน้องกวางเสร็จแล้วนะคะเราก็มาเจอหมีกันค่ะอันนี้คือแบบห้ามลงแต่ว่าไม่เห็นหมีเลยทุกคนก็คือหมีนอนอยู่พอเจอหมีเสร็จแล้วเราก็มาเจอเสือโคร่งค่ะทุกคนก็คือตัวใหญ่มากก็คือแบบเดินดุ่มๆมาเลยทุกคนก็คือกลัวอยู่เสร็จแล้วเราก็มาเจอสิงโตค่ะก็คือนี่คือปกติสวนสัตว์ที่เนยเคยไปอ่ะเราจะเจอสิงโตแค่แบบสองตัวสามตัวอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือเจอเยอะมากแล้วก็เจอเสือเยอะมากหลุดออกจากเสือสิงโตนะคะก็มาเจอกวางค่ะทุกคนน้องกวางอ่ะพอเห็นรถก็คือรู้เลยนะว่าแบบเออมันต้องมีคนมาให้อาหารแล้วก็มาเจอนักเลงตัวนี้ค่ะ
เลย คน เลยอะ นะ ถ้านะ พอ อยู่ น้อง อยู่นะ นี่ มากอ่ะ น้อง หาน่ะ ยัง โอ้ ยัง ยัง ยังเอาไป กินอยู่
สาวเพิ่งเคยเจอห่านร้องเรียกแล้วก็โมโหขนาดนำน้องเป็ดน้องห่านน้องกวางแล้วก็น้องอูฐไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็มาเจอม้าลายทุกคนอันนี้คือไม่ได้ตั้งใจจะปิดให้มันโดนปากมันนะแต่คือมันไม่ออกแล้วก็มาเจอยีราฟค่ะทุกคนคือทุกคนเคยดูเรื่องมาดามกัสกาป่ะแล้วคือแบบเนยชอบมากจะบอกว่าสัตว์ที่นี่ตัวหนานะทุกคนก็คือตัวอวบนะเหมือนน้องเห็นคนแล้วน้องรู้งานมากว่าแบบว่าเฮ้ยมันต้องมีอะไรมาให้กินแน่นอนนี่แล้วเนยเพิ่งเคยเห็นลิ้นยีราฟทุกคนลิ้นมันหนามากเสร็จแล้วก็มาที่โซนสองค่ะนี่เจอน้องแคทเมียแล้วก็น้องลิงด้วยน้องนกแล้วก็น้องจระเข้ค่ะอันนี้ก็จะเป็นการแสดงโชว์ค่ะทุกคนนี่เอาหัวเข้าไปในปากจระเข้ดูไปก็คือย่านจระเข้สวบอยู่เหมือนกันนะคะต่อมามาเจอความน่ารักของน้องช้างค่ะทุกคนก็คือช้างน่ารักมากเอาจริงเนยชอบสุดก็คือช้างเลยนะเพราะว่าน้องคือน่ารักมากน้องแบบแสนรู้จริงๆอ่ะทุกคนนี่เราก็ถ่ายรูปกับน้องช้างคือกลุ่มน่ารักมากเลยอ่ะทุกคนเสร็จแล้วก็มีโชว์ต่อค่ะนี่เป็นนวดช้างนวดให้ก็คือแบบโอ้ยน่ารักแล้วก็มาให้ตังค์น้องช้างค่ะเพราะว่าน้องเนี่ยเป็นนักแสดงที่เก่งมากก่อนกลับกรุงเทพก็คือมาแวะคาเฟ่ร้านนี้ค่ะดีมากทุกคนสิบเต็มสิบ
ไป นี้อ่ะ แล้วก็ มาก นะ นอน อะ ค่ะ คือ มาก มาก เสร็จ เลย